ยาพิษในโลกปัจจุบันคือคำพูดของคนที่หวังดี คนที่หวังดีส่วนใหญ่ จริงๆแล้ว ต้องเช็คดูดีๆว่าเขาหวังดีกับเราจริงไหม เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรากำลังคิดอะไร รู้สึกอะไร และเราต้องการอะไรกันแน่ เพื่อนที่หวังดีจริงๆ เขาจะไม่มีทาง แนะนำเราทำในสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำ แล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนนั้น สังเกตดูดีๆนะคะ เพื่อนที่หวังดีจะชอบพูดว่า แกอย่าทำเลย มันไม่ work หรอก ฉันว่ามันเป็นไปไม่ได้ ฉันว่ามัน out แล้ว ตลาดวายแล้ว แกอย่าไปขายเลยออนไลน์ พัฒนาตัวเองไม่ต้องพัฒนาและไม่ต้องไปฟัง ไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรใหม่ สังเกตนะคะ เพื่อนที่หวังดีแบบอาบยาพิษ ส่วนใหญ่จะเป็นความหวังดีที่มีความหวังร้ายซ่อนเร้นอยู่ในนั้น สังเกตง่ายนิดเดียวค่ะ คำพูดของเขาจะไปในทางลบ จะไปในเชิงลบ จะชอบเตะตัดขาเราแบบที่เราก็ไม่รู้ตัว ด้วยความที่เรารักเขา ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนสนิทกัน เราก็ไม่ได้มองเห็นว่าความหวังดีนั้นอาบชุ่มด้วยยาพิษ ดังนั้นเพื่อนที่หวังดีกันจริงๆ เขาจะไม่แนะนำในทางลบค่ะ เขาจะสนับสนุนเพื่อน เขาจะเห็นด้วยในสิ่งที่เพื่อนเขาทำ เขาจะให้พื้นที่ ให้ความคิดเป็นของเพื่อน คนที่หวังดีจริงๆ เขาจะทำหน้าที่ในการเป็นเพื่อนรัก ส่งกำลังใจ ส่งพลังใจ และให้การสนับสนุนเกื้อกูลในทุกทิศทุกทาง เท่าที่เขาจะเกื้อกูลได้ คำพูดที่เขาจะพูดจะกลายเป็นคำพูดส่งกำลังใจ ให้พลัง แทนที่จะเตะตัดขาเราในทุกการตัดสินใจและในทุกการกระทำ เช็คดูดีๆนะคะ ว่าเพื่อนที่เรามีเป็นเพื่อนที่หวังดี หรือหวังดี แต่หวังร้ายในใจลึกๆ นั่นแหละคือยาพิษในโลกปัจจุบัน ด้วยรักและส่งพลังค่ะ